ข้าวเย็นครับเนี่ย ข้าวราด ผัดถั่วใส่หมูครับเนี่ย ใส่ หมกแข่นได้ครับเนี่ยคำใหญ่ๆครับ นี่ครับ ใส่เม็ดกระถินโรยหน้าครับ เม็ดกระถินครับ โดดๆครับ แหนมครับ อร่อยครับ เปรี้ยวนิดๆแหนม คำไม่ใหญ่ครับ คำไม่ใหญ่เลย อร่อยครับ หอมกลิ่นมะแขว่นครับ กินง่ายครับ คำไม่ใหญ่ครับ